สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ อเมริกามีความหลากหลายในเรื่องของเชื้อชาติ ไม่มีประเทศใดในโลกนะครับที่มีความหลากหลายของเชื้อชาติเท่ากับอเมริกา อเมริกานั้นมีนโยบายทางด้านส่งเสริมความรู้ความสามารถและเทคโนโลยีต่างๆที่ทั่วโลกนั้นต้องการวันนี้ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีสารพัดอย่างเรื่องของเกษตร เรื่องของอุตสาหกรรม เรื่องของวิทยาศาสตร์ทางด้านอวกาศ หรือทางด้านอาวุธนั้นเบอร์หนึ่งนั้นอยู่ที่อเมริกา แล้วจุดขายเหล่านั้นนำอเมริกาไปสู่ความเป็นผู้นำ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ GDP ซึ่งวันนี้ก็ห่างจากจีนนั้นหลายช่วงตัวทีเดียว ชาวอเมริกันนั้นมีประชากรมากกว่า 300 ล้านคน แต่ทุกท่านเชื่อไหมครับว่าประชาชนที่เกี่ยวข้องกับภาคเกษตรของอเมริกานั้นมีไม่ถึง 3% ครับที่ทำให้เกษตรของอเมริกานั้นกลายเป็นแหล่งผลิตอาหารที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยทีเดียว เราจะเห็นนะครับว่า พืชผลทางด้านเกษตรทุกอย่างที่อยู่ในอเมริกานั้นมีกำลังผลิตใหญ่ที่สุดในโลก ตลกไหมครับ มีประชากรแค่ 3% ของ 300 ล้านคนนั้นสามารถผลิตอาหารนั้นใหญ่ที่สุดในโลกได้เลยทีเดียว เพราะว่าอเมริกามีเทคโนโลยี มีเมล็ดพันธุ์ และมีการบริหารงานที่ถือว่ามีประสิทธิภาพมากที่สุด อะไรก็แล้วแต่ที่อเมริกานั้นผลิตทางด้านการเกษตรเมื่อไหร่ก็แล้วแต่จะส่งผลกระทบให้กับประเทศอื่นๆ ถ้ามาเปรียบเทียบกับประเทศไทย ประเทศไทยนั้นมีประชากรแรงงานนั้นประมาณเกือบ 40 ล้านคนครับ แต่ประมาณ 20 ล้านคนของประชากรแรงงานของไทยนั้นอยู่ในภาคเกษตร เท่ากับว่าเรานั้นใช้แรงงานในภาคเกษตร 40% ของประชากรแรงงาน แต่ในขณะเดียวกันนั้นกลับได้ผลผลิตจากภาคเกษตรของไทยนั้นเพียงแค่ประมาณไม่ถึง 10% ดีของ GDP ฉะนั้นตรงนั้นจะสะท้อนให้เห็นแล้วครับว่าอเมริกามีเทคโนโลยีมากมายเหลือเกิน ที่สามารถที่จะต่อยอดให้เกิดการผลิตที่มีประสิทธิภาพ ถามว่าอเมริกานั้นจะกลายเป็นมหาอำนาจได้หรือไม่ ในเชิงของทางด้านเศรษฐศาสตร์แล้ว อเมริกามีพร้อมทุกอย่าง แต่ในเชิงของเงินทุนสำรองระหว่างประเทศนั้น อเมริกาถือว่าติดขัดครับ วันนี้เราต้องไปดูนะครับว่าแบงก์โลกซึ่งมีอเมริกันคุมอยู่นั้นกำลังจะต้องเจอคู่แข่งใหม่ ก็คือ AIIB แหละครับ วันนั้นคงจะได้เห็นอีกไม่นานนะครับว่าสิ่งที่จะเกิดการแข่งขันระหว่างสองประเทศนี้จะนำโลกเราไปสู่แบบไหน แต่เป็นสิ่งที่ดีครับ นี่คือการแข่งขันในเชิงเศรษฐกิจ เราคงต้องจับตาดูนะครับว่าสิ่งที่เรากำลังพูดกันนั้นจะเกิดขึ้นและจะมีรูปแบบอย่างไรระหว่างจีนกับอเมริกาในอนาคต ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมรายการของเราสวัสดีครับ